คัจฉามิ
ที่ทำ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติดตาม ขอโชคลาภ ฤาษีเทพประทาน พร ขอโชคลาภที่สามตัว ติดตาม ให้กำลังใจทุกติดตามนำโชคด้วยนะครับ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ฤาษี ดูที่ติดตาม แล้วก็
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เอา ไปทำ พิธีเชิญ
สาธุพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
โชคลาภ จะได้เห็นโชคลาภ ทางท้ายสุดนะครับ ก็
อิติปิโส
ขอความ ทอง
ภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ยุติธรรม นำโชค และจะให้โชคลาภ
วิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู
ทุกท่าน นะครับ ถ้า ท่านชอบก็จัด
อนุตตโรปุริสธรรมสารเทสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
ถ้าขัดก็ผ่านถ้าชอบก็ไปนะครับ ถ้าท่าน ท่านไหนที่ชอบ คงไม่เลื่อนก็ได้
สาธุธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
รับรองวันนี้ แตกแน่นอน นะครับแตกแน่นอน
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก
ตามตัว ติดตาม
โอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยเหเตสาธุสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สมันตาจักวาเรสุ อัตราคันชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสา สุนันตุสักขโม คทัง สักเข กาเมจารูเป คิริสิริคารตเต จันตริเค วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ขอจบสักเขธรรมโคตตามบทบาท ทั้งคำอรรถคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสรวงสวรรค์วิมานบน ทั้ง 16 ห้องช่องสวรรค์บนชั้นฟ้า ขออัญเชิญเสด็จลงมา ให้ทั่วทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในวันมงคล ตามอยู่บนแบบโบราณ มีนานมา ทั้งรูปประพบนามมาพบจบลำเนา บนเทือกเขาท้องทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเวียนน้อยใหญ่ใต้พสุธา ในเคหาอารามรา ลดหลวงพระสวงคาง ทั้งพระยาวาสุกี ผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีฌาน อีกทั้งองค์นาคราชท่านจงบันดาล มาช่วยด้วยเถิดนา คราวนั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินคำอัญเชิญ อยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา ทางค่อยๆเสด็จลงแล้วตรงมา สู่ยังพื้นพาสุธาปัตตภี แล้วเสด็จประทับค่อยยับยั้ง เสด็จลงตรงนั่งประทับที่ เพื่อให้เลิกให้ใช้ในพิธี เนื่องในวันนี้จะมีการ อันมหามงคล สุมาริสนะโอมมหาบารมีพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาบังเกิดลงมาแก่มะอะอุนี้เถิด
สาธุเด้อพี่น้อง
สาธุสาธุพุทธิตวาอาจาริยังคูปาทังอาคาชันหิสัพพะธัมมาปสิทธิเมสัพพะอันตรายังวินาศสันติสัพพะสิทธิภวันตุเม เอหิคาทังปิยังกายโยทิสาปาโมขังอาจาริยังเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะนมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาทังอนุตตรังอิสีจะพันธนังสาตาอาหังวันทามิตังอิสีสิทธิเวสะมะอะอุอธิกมูรังตีเทวานังมหาสาตาอุอุอะอะมะมะมันตาอุอะสวามหามันตังมะอะอุโลกเกเยยังอาการะเส วราชิโน ตีนิ อักขรานิ ชาตานิ อุณาโรมา ปนะชายเต นะโม พุทธายะ สัตถุโน พุทโธ องค์การพิทุนาทัง อุปันนานัง พรหมสหปตินามัง อาทิกัปเป อาสุรโยโมหาติยัง สุอาคโต ปัญจปทุมังทิสวา นะโม พุทธายะ วันทนัง สิโรเม พุทธเวเทวะ สุรยติตัง มหาบารมี สิโรเม พุทธเทวันจะนราเต พรหมเทวตามหทยัง นาระกันเจวะทเวหัตเถ ปรเมสุรา ปาเทวิสนุกันเจวะ สัพพกัมมาปสิทธิเม สาธุ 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 พุทธัง วันทิตวา ข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณัง ธัมมัง วันทิตวา ข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณัง สังฆัง วันทิตวา ข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณัง อันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนา
บวงสรวง ทำไม้จอก ขอโชคขอลาภ ออกชัดๆ เลยนะ
อย่า น้ำบาน
ไม่ต้อง ไม่ต้องน้ำบาน เดี๋ยวนะดอก